สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าตัว XLT ตัวนี้นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่าเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ มาดูกันใกล้ๆเลย อันดับแรกเลยของเราได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะอ่าถ้าเป็นตัวเดิมของรถจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้าเป็นอักษร F O R D อักษรตัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะสามดวงตัวนี้เป็นไฟสีส้มนะคะอ่าส่วนถัดไปนะคะก็จะมาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ ตัวนี้ติดเพิ่มมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อความเท่ความสวยงามนะคะ แล้วก็จะมาครอบไฟหน้าครอบไฟหน้าของเราได้ทำการครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะอ่ะด้านบนใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดนะคะ สกู๊ปหน้าใหญ่นะคะอ่ะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ตัวนี้อ่ะด้านข้างของเราเลย แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะอ่าได้ทำการเสริมแต่งล้อให้กับลูกค้าเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็ของเราได้ทำการเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ สวยมากๆเลยลายดอกแม็กอ่าแล้วก็จะมาพร้อมกับอ่าครอบแก้ม เราได้ทำการครอบแก้มให้กับลูกค้านะคะ จากเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้เราจะครอบเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าอ่าแล้วก็จะมาพร้อมกับกระจกนะคะ ตัวนี้เราก็ทำการครอบกระจกให้ลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันอ่าแล้วก็จะติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีดำนะคะ เสริมหล่อๆไปเลย ก็จะมาพร้อมกับข้อประตูมือจับเบ้ารองมือจับอันนี้สำคัญมากๆเลยสำหรับผู้หญิงที่มีเล็บยาวนะคะอ่าก็จะกันรอยขีดข่วนตัวนี้ได้ดีมากเลย แล้วก็ลายสติกเกอร์ตัวนี้ได้ทำการติดเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะคะอ่าถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้สติกเกอร์ลายไหนสั่งได้บอกได้นะคะ เรามีให้เลือกหลายรายการมากๆเลยอ่าด้านข้างตัวนี้ของเราได้ทำการครอบฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ สัญลักษณ์ Ranger สีแดงอักษรตัวเล็กตัวนี้นะคะอ่ามาพร้อมกับ roll bar เหล็ก roll bar เหล็กสีดำนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมาพร้อมเสริมด้วยตะแกรงตัวนี้นะคะอ่าไว้บรรทุกของได้นะคะ ตัวนี้นะคะอ่ามาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังของเราได้ได้ทำการครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะคะอ่ะมาพร้อมกับกันชนหลังกันชนหลังเป็นกันชนหลังเหล็กนะคะอ่ามีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนให้ลูกค้าด้วยนะคะอ่าแล้วก็เบ้ารองมือจับกระบะท้ายนะคะ ท้ายปลายดาบของเรานะคะ ตอนนี้ลูกค้าจะมารับรถแล้วนะคะ เราก็เลยรีบรีวิวกันค่ะอ่ามาดูด้านในกันเลยค่ะ ค่ะด้านในของเรานะคะได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังนะคะของเราเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะเบาะหนังพรีเมียมเลยเพิ่มความสปอร์ตให้กับในตัวรถภายในห้องโดยสารนะคะะของเราออปชั่นมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธ ฟังเพลงได้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าของเรา มีปุ่มสั่งงานตรงพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ เรารีวิวแบบรีบๆนะคะถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้ชุดแต่งแบบนี้สามารถติดต่อน้องฟอร์ดได้นะคะเดี๋ยวฝากเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ